ขอความนอบน้อม จงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้ใจบุญทุกๆท่าน ธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมีข้อคิดแนวทางธรรม บางข้อบางตอนที่ควรจะนำมาเล่าสู่กันฟัง คือ เมื่อวานนี้ ได้ไปกราบนมัสการ สถานที่แห่งหนึ่ง อยู่ในอำเภอพร้าวนี่แหละ สถานที่แห่งนั้นก็คือ ที่หลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านได้บรรลุธรรม อันนี้ท่านกล่าวเอาไว้ คือหลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านเป็น ชาว อุบล แล้วก็ เคยมีครอบครัวมาก่อน มีเมียมีลูกมาก่อน แต่ภายหลังเกิดความสลดใจ เห็นความทุกข์ ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกข์ เพราะอะไร เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ มีเมียก็เป็นทุกข์ มีผัวก็เป็นทุกข์ มีลูกก็เป็นทุกข์ มีทรัพย์สมบัติก็เป็นทุกข์ มองเห็นแต่ สิ่งต่างๆ ล้วนแต่เป็นความทุกข์ ในที่สุดท่านก็ว่าการที่เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้เพราะกิเลสตัณหานั่นเอง เราจะอยู่อย่างนี้ เราไม่ออกบวชไม่ปฏิบัติธรรม เราก็จะเป็นทาสของมันตลอดไป ไม่รู้จักจบจากสิ้น ชีวิตเราก็มากขึ้นเรื่อยๆ เราควรที่จะแสวงหาธรรมดีกว่า ที่สุด นายขาว ตอนนั้นเป็นฆราวาส นายขาวก็เลยลาลูกลาเมียลาญาติพี่น้อง แล้วก็ออกบวช ติดสอยห้อยตาม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พร้อมกับครูบาอาจารย์อีกหลายองค์ ตอนนั้น ช่วงนั้นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านประจำอยู่ที่อำเภอพร้าวเชียงใหม่ อยู่บนยอดดอยที่เรียกว่า ทางขุนปัง ซึ่งเป็นดอย ด้านทิศตะวันออกของตำบลแม่ปังอำเภอพร้าว ฝั่งตรงข้ามกับเวียงป่าเป้าเชียงราย เป็นขุนเขาที่ยิ่งใหญ่สงบเงียบ หลวงปู่มั่นท่านบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นหลวงปู่ขาวก็ติดตามมาศึกษาธรรมจากหลวงปู่มั่น เมื่อศึกษาแล้วก็นำมาปฏิบัติ คือไม่ต้องเรียนให้นานเป็นปีเป็นเดือนหรอก เพียงแค่ไม่กี่คำไม่กี่ประโยค ว่าท่านต้องเดินจงกรมแบบนี้นะท่านต้องนั่งกรรมฐานแบบนี้นะ ควบคุมจิตใจแบบนี้นะ เมื่อได้แนวทางแล้วก็ปลีกวิเวกแสวงหาสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งเพื่อที่จะบำเพ็ญเพียร เพื่อแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานต่อไป ในวันหนึ่ง พระขาว หรือหลวงปู่ขาวนี่แหละ ท่านก็เดินทางไปที่ตำบลลงคอด อำเภอพร้าวนี่แหละ ไปอยู่ใกล้ทุ่งนาแห่งหนึ่ง เห็นทุ่งนา ที่ชาวบ้านเขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ท่านก็มาพิจารณาเป็นกรรมฐาน พิจารณาว่าเอ๊ะทำไม ต้นข้าวมันจึงงอกเป็นต้นข้าวได้ ก็เพราะว่า มีเม็ดข้าวเปลือก แล้วทำไมเม็ดข้าวเปลือกจึงงอกเป็นต้นข้าว ก็เพราะเม็ดข้าวเปลือกมันมีเชื้อ เมื่อมีเชื้อเมื่อได้อุณหภูมิดีน้ำดีดินดี หว่านลงไปในพื้นดินไม่นาน ข้าวเปลือก ก็จะงอกเป็นต้นข้าว ต้นข้าวก็จะออกดอกออกรวง และเป็นข้าวเปลือกเพิ่มขึ้นอีกจำนวน ร้อยจำนวนพัน มากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหากข้าวเปลือกนั้น มันไม่มีเชื้อ ถูกเชื้อถูกทำลายหรือ ทุบหรือว่าแตกหรือว่าหักไป เราจะเอาข้าวเปลือกนั้นไปปลูกที่ไหนที่ไหน มันก็ไม่งอก แม้ดินจะดีน้ำจะดีอุณหภูมิจะดีก็ไม่งอกเพราะอะไรเพราะเชื้อมันถูกฆ่าแล้ว เชื้อถูกทำลายแล้ว จึงไม่อาจจะงอกขึ้นมาได้ เมื่อพิจารณาอย่างนี้ ก็มาน้อมมาใส่ตัวเองว่าทำไมเรา เราจึงต้องเกิด ที่เราเกิดเพราะอะไรเพราะเรามีเชื้อ อะไรเป็นเชื้อแห่งการเกิด เชื้อแห่งการเกิดก็ได้แก่กิเลสตัณหา เมื่อเรายังมีกิเลสตัณหาอยู่ การเกิดก็มีอยู่ การแก่การเจ็บการตายก็มีอยู่ แต่เมื่อเราไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาแล้ว เชื้อแห่งการเกิดไม่มี เมื่อการเกิดไม่มีความแก่ความเจ็บความตายก็ไม่มี เพราะความแก่ความเจ็บความตายอาศัยความเกิด เมื่อมีแล้วก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเมื่อไม่มีกิเลสก็ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย เราควรที่จะแสวงหาธรรมเพื่อที่จะกำจัดเสีย ซึ่งกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นตัวการแห่งการเกิด ฉะนั้นเราจะบำเพ็ญพิจารณาธรรม หลวงปู่ขาวก็พิจารณาถึงว่าโอ้กิเลสตัณหานี่เกิด ในใจของเรามาทุกภพทุกชาติไม่ว่าใครๆทั้งนั้น แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ยังไม่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ก็ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้จักจบจักสิ้น นะ อันนี้พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมา ในที่สุดท่านก็สามารถเข้าถึงธรรมอย่างถึงธรรมณที่ข้างทุ่งนาแห่งนั้นเอง เดี๋ยวนี้เขาจึงสร้างอนุสรณ์สถาน หลวงปู่ขาวอนาลโยไว้ด้านทิศตะวันตกของถนน เชียงใหม่พร้าว ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนั้น ถ้าใครเข้ามาที่อำเภอพร้าวก็จะเห็นรูปร่างตระหง่าน นั่งสมาธิ สวยงามอยู่ข้าง ทุ่งนาแห่งหนึ่ง อันนี้แหละคือที่มาของการไปกราบเมื่อวานนี้ ไปสักการะไปนึกถึงว่าโอ้หลวงปู่ท่านไม่ใช่คนผืนนี้ท่านเป็นคนโน่นอุบล แล้วก็ท่านก็บวชตามหลวงปู่ไปหลายแห่งหลวงปู่มั่นนะ ในที่สุดท่านก็มาบำเพ็ญเพียรอยู่กับหลวงปู่แหวนที่ดอยนะโม แล้วก็มาบำเพ็ญส่วนตัวพระองค์ท่านอีกที่ตำบลหลงคอด แล้วก็รู้ธรรมที่นั่น ฉะนั้นในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่โตนัก และก็ไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนอำเภออื่น แต่เป็นดินแดนอริยะคือพระสงฆ์ ในครั้งอดีตตั้งแต่หลวงปู่มั่นเป็นต้นมีหลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนหลวงปู่พรหมหลวงปู่ หลายองค์หลายหลวงปู่เทศหลวงปู่สิมหลวงปู่ตื้อ ก็วนเวียนปฏิบัติธรรมอยู่ที่อำเภอพร้าวเชียงใหม่นี่เอง ฉะนั้น การที่เราทั้งหลายมาพิจารณาข้อนี้ว่า หลวงปู่ขาวอนาลโยท่านไม่ได้บวชตั้งแต่เป็นเด็กๆแต่ท่านเคยมีครอบมีครัวมีลูกมีเมียมาก่อน ท่านก็ยังบำเพ็ญธรรมเพื่อให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ เราท่านทั้งหลายก็ควรที่จะหาโอกาสบำเพ็ญธรรมบ้าง เพื่อที่จะให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ เราบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิปฏิบูชา เราไหว้พระสวดมนต์บูชาสักการะดอกไม้ธูปเทียนเราทำอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าการที่จะเข้าไปปฏิบัติเพื่อที่จะให้ถึง ซึ่งแนวทางที่พระพุทธเจ้าเดินทางไปแล้ว คือมรรคผลนิพพานนั้น เรายังไม่ได้เดินทางเส้นนี้เราควรที่จะหาโอกาส สัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือสัปดาห์วิสาขบูชานะ วันเพ็ญเดือน เดือนหกทางเหนือเรียกว่าเดือนแปดเพ็ง ทางภาคกลางเรียกว่าเพ็ญเดือนหกเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ในวันเดียวกันแต่คนละปี มาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นบรรจบครบรอบของ อาตมาหลวงลุงเกษมเนี่ยห้าสิบปีของการบวชเช่นเดียวกัน และจะมีการทอดพระป่าสามัคคี เพื่อที่จะ ซื้อกระเบื้องมุงพระอุโบสถซึ่งอุโบสถกำลังก่อสร้างยังไม่มีกระเบื้อง ก็จะมีการ ซื้อกระเบื้อง ประมาณสี่ร้อยห้าสิบตารางเมตรตารางเมตรละประมาณพันบาท ก็ จะมีการทอดพระป่าวันวิสาขบูชาด้วยเพื่อท่านมีโอกาสได้ทราบอยากจะร่วมก็อนุโมทนา และก็ช่วง สามวันนะ วิสาขบูชาก็ คือวัน ที่สิบห้าวิสาขบูชา วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จะมีการบวชเนกขมมะบารมีปฏิปฏิบูชา บูชาพระรัตนตรัยโดยปฏิบัติตาม จะมีการบวชเนกขมมะบารมีที่วัดป่าสหธรรมิการามแห่งนี้นะ ถ้าท่านสนใจในการ ที่จะมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ ขอเชิญนะ ปฏิบัติธรรมได้ อยู่ไหนก็ได้ ถ้ามาไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติธรรมได้ เพื่อมีโอกาสมาก็ขอเชิญ ร่วมกัน เดินจงกรมนั่งกรรมฐานภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ อย่างไรก็ตามวันนี้มีข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่ขาว อนาลโยที่ท่านได้รู้ธรรมได้เห็นธรรมที่อำเภอพร้าว และก็ให้เรารู้ว่ากิเลสตัณหานั่นนะเป็นตัวเหตุตัวการ ทำให้เราต้องเวียนเกิดเวียนตายตายตายเกิดเกิด ทุกขาชาติปุณณปุณังการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไปเราก็จะได้เข้า เดินตามรอยพระยุคลบาทของพระศาสดาที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัส วันที่ตรัสรู้ว่าอเนกชาติสังสารัง เป็นต้นซึ่งแปลว่าเมื่อเรายังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ไม่รู้จักจบเราเป็นทาสของกิเลสตัณหา เดี๋ยวนี้ตัณหากิเลสทั้งหลายเราได้ฆ่าเราได้กำจัดแล้วการเกิดอีกจะไม่มีอีกต่อไปเมื่อการเกิดจบความแก่ความเจ็บความตายก็ไม่มีวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดก็จบสิ้นตรงนั้น ขอขอฝากแนวทางธรรมเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
บวชเนกขัมมะ